ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งการติดต่อสื่อสาร ก่อนย้ายเข้าภพแห่งการสร้างครอบครัว มีมาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์ ดาวความรักเดินอยู่ในภพที่ดี แต่มีดาวอริตามประกบ ดาวมรณะทับลัคนา ดาววินาศจะย้ายออกจากลัคนา ดาวมหาเสน่ห์จะย้ายเข้ามาแทน รักมีเงื่อนไข แต่ถ้าใจพร้อมก็รับได้หมด คนโสดสนิท พบรักกับคนที่ใจตรงกัน แต่เขาเงื่อนไขเยอะ ถ้าจะคบกันต้องรับให้ได้ ถ้าได้ก็เลิกโสด ถือว่าเป็นคนมีแฟน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ อยากมีสถานะแล้ว แต่เขาข้อแม้เยอะ ต้องคุยเคลียร์กันก่อน เมื่อเข้าใจตรงกัน ก็ได้สถานะเป็นที่รัก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เขาขี้นอยส์ หาเรื่องทะเลาะ คุณใจเย็น ไม่ทะเลาะด้วย แต่ขอคุยเคลียร์ ถ้าจะไปกันต่อ ต้องปรับเข้าหากันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วนี่จะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ หรือว่าจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมีน ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามีน ดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส เดือนนี้เนี่ยจะมีการย้ายภพเรือน หลังจากอยู่ที่ราศีพฤษภมาประมาณหนึ่งปี พอจะย้ายก็ยังย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี และก็มีมาตรฐานที่ดีโดดเด่นด้วย คือเป็นปทุมเกณฑ์ ดังนั้นดวงของคุณจะโดดเด่นมากเมื่อดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกที่ดาวพฤหัสยังอยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสาร ภพเรือนนี้ก็ดีอยู่นะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะ พอย้ายไปเป็นปทุมเกณฑ์ก็จะเนื้อหอมมากขึ้น ตัวคุณเองก็จะเป็นที่รักเป็นที่นิยมชมชอบแก่คนรอบข้าง คนรักคนคุยก็จะหลงเสน่ห์คุณ ใครที่เป็นคนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอเจอคนที่เขาก็อยากที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ ทีนี้ทางด้านจุดที่มันเสียตัดทอนก็คือคุณยังคงมีดาวมรณะสถิตกุมลัคนาคุณอยู่ตลอดทั้งเดือนนี้เลย จริงๆก็กุมมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เดือนนี้เนี่ยยังมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายเข้ามาทับลัคนาคุณอีกด้วย ซึ่งพอดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์มาเจอกันเนี่ยมันเป็นดาวคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ดังนั้นความรักมันมีได้มันไปต่อได้แต่มันมีเงื่อนไข แต่อย่างไรก็ตามดาวพระเสาร์ก็ไม่ใช่ดาวที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับชาวมีน เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวบาปพระเคราะห์แต่ก็เป็นดาวที่มาจากภพเรือนลาภะคือความมีเสน่ห์ ดังนั้นเมื่อดาวมหาเสน่ห์ย้ายเข้ามาทับลัคนาก็ทำให้คุณมีเสน่ห์แรงจัดๆส่วนดาววินาศนั่นก็คือดาวพระราหูที่ทับลัคนาคุณมาเนิ่นนานทำให้คุณเป็นคนที่มีความหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจได้ง่ายๆ เป็นคนที่ตัวคุณเองอ่ะบางทีก็เงื่อนไขเยอะอยู่เหมือนกันแต่ก่อนหน้านี้ที่ดาวพระราหูทับนะคะ หรือขี้กังวลจนกระทั่งขี้นอยส์แล้วก็ทำให้ชวนคนรักทะเลาะได้ง่ายๆ หรือแม้แต่คนคุยก็ตามเนี่ยชวนทะเลาะได้ง่ายๆเนี่ยดาวดวงนี้จะย้ายออกแล้วค่ะย้ายออกในช่วงเดือนนี้แหละในวันที่ห้าพฤษภาคม ย้ายเสร็จแล้วก็เข้าไปเป็นเกษตรนะคะในภพเรือนวินาศนะ ทีนี้พอดาววินาศย้ายออกพอดาวพระราหูเนี่ยเขาเลิกทับลัคนาเนี่ยคุณก็จะมีสมองที่ปลอดโปร่งมากขึ้นไอ้ความคิดเยอะคิดมากหรืออะไรก็ตามที่มากระตุ้นที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันนอยส์เก่งมันขี้วีนขี้เหวี่ยงเนี่ยมันจะลดลงมันจะหายไปเยอะเลยค่ะ ทีนี้ดาวความรักบ้าง ดาวความรักคือดาวพระพุธในช่วงครึ่งเดือนแรกสถิตอยู่ที่ราศีเมษอันนี้ก็เป็นภพเรือนที่ดี พอย้ายก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ แต่ว่ามันดันมีดาวอริเข้ามาสัมพันธ์ ทั้งนั้นตอนนี้แหละคนรักคนคุยหรือคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยจะมีข้อแม้ เพราะดาวอริเนี่ยมันเป็นดาวที่ทำให้เขามีความเป็น perfectionist นะก็คือว่ามีเรื่องติตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้คือ perfectionist ก็คือว่าเห็นจุดตำหนิได้ง่ายๆ เห็นแล้วก็ไม่ค่อยปล่อยผ่านเท่าไหร่ก็เลยต้องมีข้อแม้ก็เลยต้องมีเงื่อนไข เพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกสบายอกสบายใจว่าจุดตำหนิตรงนั้นนะมันจะได้รับการแก้ไขหรือว่าได้รับการปรับปรุงอะไรอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ความรักมันวนอยู่รอบกายก็จริงแต่มันจะต้องมีเรื่องให้คุยให้เคลียร์ก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม สำหรับคนโสดสนิทเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะก่อเกิดความรักในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอเจอคนถูกใจแล้วคนคนนี้เนี่ยก็น่าที่จะโปรไฟล์ดีด้วยเนื่องจากว่าดาวการเงินแล้วก็ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองสถิตอยู่ที่ภพเรือนความรักเกิดใหม่ตลอดทั้งเดือนดังนั้นคุณจะเจอเจอกับคนที่เขาสร้างเงินสร้างรายได้เก่งคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมาแล้วในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามการที่คุณมีทั้งดาวเสาร์ดาวบาปเคราะห์นะคะแล้วก็มีดาวมรณะแล้วก็ดาวคู่เส้นศัตรูกุมลัคนาของคุณแต่ดาวประจำตัวคุณน่ะดีดังนั้นความเงื่อนไขเยอะเนี่ยมันจะกลับไปอยู่ที่คนที่คุณถูกอกถูกใจและเขาก็ถูกอกถูกใจคุณแต่เขาจะมีเงื่อนไขเยอะเพราะมันมีดาวอริกุมดาวความรักคุณมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์นะคะกับคนที่คุณถูกอกถูกใจแต่ว่าต้องรับเงื่อนไขเขาให้ได้เขาก็จะจุกจิกหน่อยจะต้องมีความเป๊ะอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้หรือบางทีโปรไฟล์มันพอกันอยู่แล้วไม่ต้องพัฒนาตัวเองอะไรแต่วิธีการคบหากันคุณจะต้องสม่ำเสมออย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าคุณจะไปเจอคนที่เขามีเงื่อนไขแบบไหนนะแต่ว่าเขาจะมีเงื่อนไขตามลักษณะดวงดาวแต่ก็บอกว่าเขาก็เป็นคนที่โปรไฟล์ดีถ้าเกิดว่าคุณรักคุณชอบเขามากพอและโปรไฟล์เขาก็ดีเนี่ยคุณก็น่าจะยอมรับเงื่อนไขของเขาถ้ายอมรับได้ก็ถือว่าเป็นแฟนกันได้เลยนะคะความสัมพันธ์ดูว่าถ้ารับเงื่อนไขได้เนี่ยมันก็พัฒนากันได้เร็วอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะรับเงื่อนไขนั้นไหมแล้วก็อยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วยบางทีพื้นดวงเดิมของคุณมันไม่ได้ดีมากนักในเรื่องของความรักนะคะหรืออาจจะมีดาวคู่ศัตรูของดาวความรักสถิตรอรับอยู่เนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไมคุณต้องรับเงื่อนไขตรงนั้นทำไมคุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาอะไรขนาดนั้นบางทีมันก็จะมีความรู้สึกว่าแล้วทำไมไม่มาเจอกันครึ่งทางเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เจอครึ่งทางกับคุณนะเขาจะให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณเหมือนกันแต่ถ้าเอา in general หรือเอาภาพรวมเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีดาวเสียใดๆเนี่ยมาสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักนะคะในช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวคุณจะรู้สึกว่าเงื่อนไขที่เขาให้มันรับได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาชอบคนสม่ำเสมอนะจะทักมาน้อยก็ไม่ว่านะแต่ว่าต้องทักสม่ำเสมอนะทุกวันเวลานี้จะต้องทักมานะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะซึ่งบางคนก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันจะต้องขนาดนั้นด้วยยังไม่ใช่ robot นะที่จะต้องมาสม่ำเสมอไม่ใช่นาฬิกาปลุกนะอะไรเงี้ยแต่บางคนที่พื้นดวงในช่วงเวลานี้เนี่ยมันไม่ได้มีดาวเสียมาสัมพันธ์นะคะก็จะรู้สึกว่าก็ได้นี่มันไม่ได้ยากอะไรแล้วก็เราก็ทำให้เขาได้ตามเงื่อนไขนั้นก็สามารถที่จะมีแฟนได้ค่ะ สำหรับคนที่มีคนรักคนคุยนะคะจริงๆมันมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะกับการที่ดาวประจำตัวของคุณย้ายไปเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยมันก็เป็นมาตรฐานที่ดีมากๆแล้วภพเรือนเนี่ยก็เป็นภพเรือนแห่งการสร้างครอบครัวด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีคนคุยเนี่ยทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวคนคุยเนี่ยก็รู้สึกว่ามันอยากจะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนแล้วแหละเพื่อที่ว่าจะได้พัฒนาต่อไปสู่การ สร้างครอบครัวร่วมกัน ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งก็มองไปในเรื่องของการแต่ง ถ้าแต่งกันแล้วก็มองไปในเรื่องของการที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมันเป็นปึกแผ่นมากขึ้นหรือว่าขยับขยายครอบครัว แต่เนื่องจากว่าดาวคนรักมันมีดาวเสียมาสัมพันธ์ ก็เลยทำให้คนรักอาจจะขี้นอยส์หรือจะมีข้อแม้เยอะนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณทั้งคู่จะต้องคุยเคลียร์กันก่อนว่าอะไรที่คุณทำให้ได้ อะไรที่ทำให้ไม่ได้เขาต้องลดข้อแม้หน่อย เชื่อว่าน่าจะคุยกันได้เพราะอย่างน้อยถึงแม้ว่าดาวคนรักคนคุยจะโดนดาวอริประกบ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเขาย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งการสื่อสารเจรจา ดังนั้นเขาก็จะเปิดใจในการที่จะคุย เปิดใจในการที่จะยอมรับฟังว่าคุณมาเจอกับเขาครึ่งทางได้ตรงไหน ซึ่งทำให้ความรักหลังจากนี้มันก็พัฒนาได้ มันจะต้องมีการปรับจูนนะคะ ด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามดูว่าคุณทั้งคู่ก็พร้อมที่จะปรับจูนนะ โดยเฉพาะทางฝั่งคุณเนี่ยดาวประจำตัวคุณค่อนข้างที่จะเคลียร์เลย มีมาตรฐานที่ดีอยู่ในภพเรือนที่ไม่ได้มีดาวเสียสถิตนะคะ เพียงแต่ว่าในลัคนาของคุณมันมีดาวเสียสถิตอยู่หน่อยนึงนะ แต่ดาวเหล่านี้เดี๋ยวมันก็จะทยอยเดินย้ายออกไปแล้ว ดังนั้นการปรับจูนตรงนี้เนี่ยดูว่าทิศทางอ่ะมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้คุยเคลียร์กันก่อนว่าต้องปรับจูนเรื่องอะไร ก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยคุยเคลียร์กันทำให้ไม่รู้ความต้องการของแต่ละฝ่าย แต่เดือนนี้มีการเปิดใจ พอคุยเคลียร์กันแล้วมีความใจเย็นที่จะคุยกันด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความรักมันก้าวขึ้นพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ในทุกสถานะค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของคนที่มีความพยายาม ไพ่ในตำแหน่งของความรักหรือคนที่จะมาเป็นความรักได้ไพ่ของคนที่มีโปรไฟล์ที่ดี มีเงื่อนไขเยอะ แล้วก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ได้ไพ่ความรักแบบสิบเต็มสิบดังนั้นมีโอกาสทีเดียวว่าคุณจะเจอเจอกับคนที่ถูกใจ คนคนนี้เนี่ยทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็โปรไฟล์เนี่ยตรงสเปคเลย เพียงแต่ว่ากับการที่เขาได้ไพ่ดาบเนี่ยเขามีเงื่อนไขเยอะ และกับการที่เขามีมงลงที่ดาบนั่นแปลว่าเขาอ่ะจะต้องมงลงก็คือเขาไม่ลดเงื่อนไขของเขาเขาต้องชนะอ่ะพูดง่ายๆนะเขาต้องชนะ ดังนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับเงื่อนไขไหมถ้ายอมรับก็เป็นแฟนกันได้ ตามที่อธิบายดวงดาวไปเลย เงื่อนไขนี้ก็แล้วแต่เลยแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนก็ชอบความสม่ำเสมอ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นแล้วแต่ไปนะคะ แต่ว่ามันดูทรงว่าคุณจะยอมรับเงื่อนไขนั้นได้ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณก็เป็นไพ่ของคนที่มีความพยายามอยู่แล้ว พอคุณรู้สึกนึกรักนึกชอบ คุณก็พยายามอยากที่จะทำให้มันก่อเกิดความรักให้ได้ และไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ของความสม่ำเสมอ เป็นไพ่ของการที่พยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันในรูปแบบที่มันไม่ได้มามาหายหาย มันมีความถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มันมีความมั่นคงต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเชื่อว่าเงื่อนไขที่เขาให้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คุณรู้สึกว่าคุณทำได้ คุณรับได้ พอคุณรับได้ความรักมันก็พัฒนาได้ มีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนชัดเจนกันในช่วงเดือนนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ คุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าเนี่ยแปลว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์และไม้เท้าคือธาตุไฟ ธาตุไฟก็คือมีแรงขับเคลื่อนที่อยากให้มันพุ่งไปข้างหน้านะถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งถ้วยเนี่ยอาจจะเออระเหยอยู่ในจุดเดิมไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยคิดว่าการเป็นคนคุยเนี่ยมันไม่พอแล้วมันต้องพัฒนาแล้วล่ะมันอยากที่จะมีสถานะแล้วล่ะ แล้วหนึ่งไม้เท้าก็เป็นไพ่ของการที่คุณก็มี passion ดีๆต่อเขาและอยากจะชวนเขาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันด้วย ในขณะที่เขาได้ไพ่ Chariot Chariot เนี่ยเขามีความมั่นคงกับคุณนะคะ แต่ Chariot เนี่ยเป็นคนที่เงื่อนไขเยอะ จริงๆก็เรื่องเยอะเรื่องมาก แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยง้อในเรื่องของความรักด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ ต้องมีเงื่อนไขเขาให้ได้ ไม่งั้นเขาก็ไม่ง้อ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาอื่นเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ง้อก็ได้ แต่ช่วงนี้เนี่ยดาวพระราหูเนี่ยเขาก็จะย้ายออกจากคุณแล้วนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าดาวมรณะจะยังอยู่แต่ดาวประจำตัวคุณอะจะไปเป็นปฐมเกณฑ์ ดังนั้นคุณจะมีพลังบวกเยอะมากเลย แล้วคุณจะรู้สึกว่าเงื่อนไขที่เขาให้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณรับได้ทำได้ณตำแหน่งความสัมพันธ์คือการควบคุม control ไม่ว่าจะเป็นเขาพยายามที่จะควบคุม control คุณให้คุณทำตามเงื่อนไขเขาไว้ได้ หรือคุณจะพยายามควบคุม control ให้ความสัมพันธ์นี้มันยังดำเนินต่อไปได้ก็เป็นไปได้ทั้งคู่ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เนี่ยควบคุม control อ่านใบเดียวเนี่ยบางทีมันจะเป็นในแง่ลบก็ได้นะคะ ก็คือว่าควบคุม control กันและกัน ก็คือกดดันกันและกันนั่นเอง แต่พอไปอ่านไพ่จบไพ่สรุปมันเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงดีๆ ดังนั้นการควบคุม control ตรงนี้ไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกกดดัน ก็คือเขาอาจจะมีเงื่อนไขเยอะก็จริง จากการที่ถ้าเกิดว่าจะได้สถานะเนี่ยคุณจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไร คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปต่องั้นคุณทำให้ได้ พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็ยอมรับเพราะเขาก็อยากไปต่ออยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไพ่ Wheel of Fortune นอกจากจะเป็นเรื่องของการที่มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ดังนั้นเนี่ยมันยังมีบุญมีกรรมที่เคยทำร่วมกันมา มันยังไม่จบสิ้นไปยังไงก็ต้องวนกันเป็นวงกลมกันอยู่อย่างนี้อะถ้าแมนว่าถึงแม้ว่าคุณอะจะรับเงื่อนไขเขาไม่ได้นะคะ มันก็ยังไม่ได้เลิกคุยกันหรอกเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เท่านั้นเอง แต่มันดูทรงว่าคุณน่าจะรับเงื่อนไขเขาได้ เขาต้องการให้ปรับปรุงตรงไหนปรับจูนกันตรงไหนเนี่ยคุณทำได้ ตรงนี้มันก็เลยทำให้เป็นไพ่ Wheel of Fortune ซึ่งในอีกหนึ่งความหมายก็คือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่พัฒนาขึ้น ดังนั้นมีเกณฑ์ค่ะ ที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่มีสถานะแล้วค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่พระนะคะ ได้ไพ่ของคนใจเย็นนะ ส่วนไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่ของคนที่ชวนทะเลาะ ค่อนข้างที่จะขี้งอนง่ายตามลักษณะที่มีดาวอรินะคะกุมกับดาวความรักอยู่ อย่างไรก็ตามไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เนี่ยได้ไพ่ Justice นี่คือไพ่ของการคิดพิจารณา นี่คือไพ่ของการได้คุยได้ปรับความเข้าใจ ไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของการปรับจูน ดังนั้นเชื่อว่าความใจเย็นของคุณน่ะจะสยบเขาทำให้เขาเนี่ยไม่นอยจนเกินไปนะคะ การที่เขาชวนทะเลาะเนี่ยแปลว่าเขาขี้นอยเขาอาจจะคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไรก็ตาม หรือด้วยความที่เขาเป็น perfectionist แล้วเขาต้องการให้ความรักมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องการให้คุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามแบบที่เขาต้องการมันจะมีเงื่อนไขเยอะนะคะ แต่พอคุณน่ะได้ไพ่ของคนที่มีความสงบนิ่ง ได้ไพ่ของคนที่น่าเกรงใจอะค่ะ ดังนั้นนะเขาก็จะไม่กล้านอยหรือหาเรื่องทะเลาะอะไรคุณเยอะมาก เพราะคุณก็ไม่ได้ทะเลาะด้วย แล้วคุณก็ใช้เหตุผลด้วย ใช้ความใจเย็นด้วย มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบ justice ก็คือเออเขาก็ปล่อยวางลงมา เขาก็ใจเย็นลงมา เขาก็ฟังคุณนะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดดีได้มีการ communicate กัน ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีโอกาสแหละที่ไม่ว่าเขาจะนอยเรื่องอะไรก็ตาม แล้วเขาอยากให้คุณทำให้เนี่ย คุณก็อยากจะทำให้เพียงแต่ว่ามันต้องคุยกันก่อนนะคุยกันก่อนว่าจะต้องเลิกนอยนะ ต้องเลิกงองแงนะ แล้วก็ทำให้ได้แค่ไหน ถ้าสมมุติว่าเขาต้องการให้คุณดูแลเอาใจใส่เขาให้มากกว่านี้มีเวลาให้กับเขามากกว่านี้ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ที่คุณไม่ค่อยมีเวลาให้เนื่องจากว่าพอคุณได้ไพ่พระบางทีก็ปลีกวิเวก บางทีก็รักสันโดษโลกส่วนตัวสูงอะไรของคุณเนี่ยไม่ได้มีเวลาให้กับเขาซึ่งบางทีเขาก็เห็นว่าคุณว่างๆอยู่นะแต่ว่าทำไมไปว่างๆแล้วไม่มาหาเขาเพราะบางทีคุณก็อยากมีเวลาเป็นของตัวเองอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เขานอยส์แล้วไม่เข้าใจ แต่ว่าตัวคุณเองก็พร้อมที่จะคุยที่จะเคลียร์แล้วก็ทำให้เขาเข้าใจ แล้วก็ทำให้เขารู้ว่าคุณต้องการมี space ประมาณไหน ก็ต้องเป็น space ที่ปรับจูน มันมีโอกาสสูงมากทีเดียวว่าคุณอาจจะมีเวลาให้เขาน้อย เขาต้องการเวลามากขึ้นก็เลยทำให้เขางองแงนะแต่อย่างไรก็ตามมันมีการปรับจูนได้ คุยเคลียร์แล้วสามารถที่จะปรับจูนจบด้วยไพ่ Temperance นะคะนั่นแปลว่าพยายามปรับจูนให้เข้าหากันให้สมดุลกันอยู่ ดังนั้นรักครั้งนี้หลังจากคุยเคลียร์ก็ไปต่อได้ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กนะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ